จอดเรื่อยๆแล้วจอดที่อันให้เราจอดสักวัน
มันเรื่องอะไรตะวันให้เนี่ย
เลยตะกอนเนี่ยแบบนี้
คือกันนะ
เลยตะกอน
กำลังกำลังเฮ็ดไอ้
ฮักใช่ฮัก
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดห้างบัวแดงบ่ติหยุด เออเฮ็ดแง่ห้างบัวแดงอะ กำลังเฮ็ดสร้างสร้างกำลังเจาะ ไม้ไผ่ เสียบัง
มันเออมัน
ยิ้มใส่กล้องกันหน่อยเร็ว
เอาเป้บ่เอาเป้เป้
โอ้เสียบัง
แต่ว่าเจ้า
เพราะว่า
เอาหน่อยลงมาด้านไหนมันลง
บ่ต้องพาซะนะคันเอาไปเป้บ่ต้องพานี่
วงมันแหม
ก็หูอยู่
กำลังเฮ็ด
มันได้สอด
ใส่เครื่องบริขารบริวารกฐิน
ต่อกัน
เราใหม่
เออนี่แหละเฮ็ดแล้ว
สถาบัน นนชาติ
สมุดน้ำตามห้องห้องไล่
เราไม้ไผ่เจาะหูไม้ไผ่ เฮ็ดเสวตสัตว์คัตตามอน อ่า โอ้ยมันสิดีดใส่ตาเจ้าของนี่คือปล่อยตับรถ มันยังไม่แหงอยู่น่ะ ไอ้ก็
ต้องมันกลมคือ
อันอันนี้มันยังเนี่ยเอาคนน่ะ กลมกลมอ้อมมันกลมแบบนั้น
อ้อมนี่อย่าง
มันกลมแบบนั้นโอ้ยมันเฮ็ดผิดแล้วมันเฮ็ดผิดแล้วเอาวันนี้
ว่าอัน
สอดนี้
เออโอ้ยเอาเฮ็ดผิดแล้วเอา อันเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งนี่นั่นน่ะเอ้ยลูกน้องเฮ็ดบ่ถือไว้นั่นน่ะ
คนละพวงคนละพวง
เออ
สอดนี้
เออ
อันนี้ก็เอาเสียว
ผมมันใส่หั่นวัน
ใส่นี้มัน
เออ
เออ ปิดกระดาษเลย
มันยังว่าน่ะยืนเบิ่งอยู่นี่
นี่เฮาเราตัวนี้แล้วแล้วก็เอาเอาเขาไปนี่
แต่ว่ามันเฮ็ดอันใหญ่เนี่ย
เออบ่นี่นี่อันน้อย
แรกอันน้อย
เออน้อยนี่ อันนี้ก็ลงมานี่ไง
อันนี้เขาตัดออกเอา ไงไงไง วงออกวงออก
มันมีซีผุนนี่
ดาวเสียบผูเอา
เออลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อย
ลดลงกันแล้ว ต้นไม้
ตัดไม้ไปเนี่ยตัดไม้พุ่น
มาวัดไหนกันน่ะคันเดียวพยาบาลผมเดียวนี่
หยุดเวลานี้ยังตอกอันนั้นคัดไหม ตอกไม้คัด
ตอกนี่คัดไปนี่
ตอกไม้คัดไว้
น้อยโพดเดินทางมันน้อย
มันหาไม่
เอามัน
มันหาใส่ได้อยู่
บ่บ่ก็สั่นให้ให้ทางนึงมันทางนึงมันใหญ่ทางนึงมันน้อยยังตอกเข้าไปนะ
เอาเขาก็เราใส่หัวเอา
ว่าให้เขาเสียบผูกไว้มันก็อยู่แหละ เสียบผูกไว้ก็อยู่แหละ
มันมีอยู่เรียกตัวเรียกหลายอยู่นะ
ทางนี้เป็นเป็นไม่ออกทางนี้เป็นไม่ออก
เออเจ้าจังหาอันนี้เพิ่นท่านท่านเด็ดอีกก็ซีอยู่นี่
ทางนี้เป็นไม่ออกกำลังติด ติดกระดาษ เพิ่นกระดาษยังไงยาย
กระดาษอหย่างล่ะ กระดาษแก้ว
เออกระดาษแก้วโอ้ติดกระดาษแก้ว อันนี้ไม่เขาเอิ้นไม่ยังนี่
อันปุ่มมดแดงจ้ะ
ข้างหมูแดง
ข้างมดแดง
พุ่มหมูแดงอืม หมูแดงกับมักอยากได้กฐินน้ำเนาะ
เออมดแดงก็
หมูแดงก็อยากมีส่วนร่วมของกของกฐิน
มีส่วนร่วมตัวไป มั่งหั่งมันดู
หมูแดงในเพิ่นว่าเป็นเปรียบเสมือนความสามัคคีเด้ เป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยคือความสามัคคี อย่าไปขีดแต่นี่ที่เหนียวคือจระเข้ของข้องนี่ประมาณนี้ท้องท้องจระเข้ จระเข้เป็นเศรษฐีตายไปแล้วไปเกิดเป็นจระเข้ อยากเฮ็ดบุญกฐินเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้บัดนี้เจ้าของอ่ะ ไปเข้าฝันเมีย ไปเข้าฝันเมียว่าตายไปแล้วไปเกิดเป็นจระเข้ฝังเงินไว้อยู่ในพุ่นน่ะหลังสวนอยู่เฮือนพุ่นน่ะ ไปเบิ่งกันน่ะว่าท่านว่าเมียไปไปกดเบิ่งจังแม่นเห็นว่าโอ๊ยบัดนี้เกิดเป็นจระเข้นอนเฝ้าคุมสมบัติอยู่ กำลังสามัคคีกันเฮ็ด
เอาเงาอยู่ว่า
เฮ็ดให้มันพอดีเลย
สามนิ้วออกไป
อันนี้ก็ทำนี่นะต่อมาก็ไง
เออสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้ว
อะไรกัน
สี่นิ้วก็ได้เอาว่าสันใหญ่ก็นั่นก็ได้มันสิสั่นมันสิน้อยกว่า
เราใช้อันนั้น
ต้องลงให้นะ
ใช้ลวด
เส้นนี่
บ่เฮาเฮาก็เฮาก็วัดเฮาวัดเบิ่งนะวัดเอาเนี่ยวัดเบิ่งกันได้ ห้านิ้วห้านิ้วมันก็ หกนิ้วเจ็ดนิ้วเฮ็ดใหญ่เติบบ่ได้
นี่นี่นี่เอาเอาเอา
จัดตัววงกลมซะก่อนนะจัดตัววงกลมซะก่อนมันนี่สิได้เด้
ดีกว่าว่าคือคือที่วัดตัวนั้นดีกว่า
เฮ็ดเฮ็ดว่องแล้ว
เอาเห็ดวงไว้สี่อันมานี่ไม่ตัวนี้
คือ ต้อง เฮ็ดวงกลมแล้วแล้วจังสิได้
ปัดใส่วง
แม่น
ง่ายกว่า
คือบอกทั้งมันแนวไป
บ่มีลวด
แม่น
บัวดิ
พอดี
ตัวนี้มันค่ากันนี่
ใช้พายมาพาย
ตายตายตายอยู่กับสูงกับบอกบอก
มันหน่อยบ่ล่ะ
ไว้
มันหน่อยบ่
มันบ่น้อยแล้วอันที่แรก
อันที่แรกบ่
ตัวแรกก็นี่
เอาตอกมัดไว้ก่อนได้ไหมตอกมัดตอกมัดเอาตอกมัดไว้ก่อนก็ได้
จะไปจับโดดบ่นั่นมีตอก
ตอนนี้บ่มีไฟเออตอนนี้มัน
วิ่งอยู่หั่นนะ
เรื่องคุณพ่อเรื่องคุณพ่อ
ครับ
ให้มันมัดมันแล้ว
เออนั่นแหละเออนั่นตอก
เอามาเขามาเขาวงวงน้อยตัววงตัวแรกนี่
ตอกมันมีอยู่นั่นแหละ
วันนี้ตัดไม้ยาวกว่านี้ไปอีก
เฮ็ดตัวอย่างให้มันเบิ่งหน่อย
รู้แล้ว กำลังตัดไม้อยู่เดี๋ยวนี้เขาพุ่นทุกคนเท่าเดิน
เดี๋ยว
อันมันว่า
พี่มันไหลลงมา
จังซี่เด้อ เอาอันนึง
โอ้ยผมมันเก่าดอก
อันนั้นอันสอง
นี่นี่นี่มันได้มัด
อันมันสียาวกว่านี้เนี่ยจะเสียวอันเก่ามันก็
นี่นี่นี่อันสองไอ้ซุ่มนี่
อันสามอันสี่เขามา
ตัวนี้ยาวกว่าหมู่
เงาวะเงาวะ
ตัวนี้เป็นสีสามนี่
กำลังเฮ็ดอ่าไม่ออกอืม